สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook
สวัสดีครับ พบกับรายการ OverclockZone TV นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ เผอิญว่าวันนี้ผมมีนัดกับน้องอิงครับ น้องอิงคิสไม่ออกของเรานะครับ หนึ่งในพิธีกร OverclockZone ที วี ของเราเขาบอกว่าเขามีชุด System ที่เป็นชุด Multimedia ชุดเล็กๆ ย่อมๆนะครับ แต่ว่ามีการเชื่อมต่อที่ง่ายผ่านอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตต่างๆ สามารถ control ได้ง่าย นี่เขาต้องการจะโชว์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าชุด System ตัวนี้น่าสนใจยังไง ตามมา เอาละครับ เรามาถึงห้องน้องอิงแล้วครับ อิง
อ้าวดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องอิงแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ที่เราคุยกันไว้
ครับ
วันนี้น้องอิงมีชุด System อะไรมา มาให้ดูครับ
โอ้โหเยอะนะครับพี่เอาเอางี้ถามก่อนพี่กินอะไรมายังเดี๋ยวผมเรียกแม่บ้านมาให้นะฮะ
เยอะเลยฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับ พี่เรียบร้อยมาแล้ว
แน่ใจนะ
ใช่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวดูของผมดีกว่าที่ซื้อมาใหม่นะครับไปดูมุมนู้นก่อนนะครับ
มุมนี้ใช่ไหม
ครับนำไปเลย
มาดูเลยใช่ไหมไปไปไป
นะฮะครับ
มามา โอ้โห นี่มันอะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับ มันมันมีอะไรบ้างครับนี่น้องอิงครับ
ก็เยอะอยู่นะครับเอาเดี๋ยวจะแนะนำทีละตัวนะฮะ
อ่าครับ
ก็เริ่มจากตัวหลักก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
Media Player นั่นเองหรือว่าที่เห็นว่านี่ยี่ห้อ ASUS นะครับในโมเดล
ครับ
O!Play ที วี Pro นั่นเองนะ ฮะ
O-Play ที วี Pro ใช่ไหมครับ
ก็เป็นตัวเก็บไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็จากสัญญาณเสียงสัญญาณภาพอ่านไฟล์จากตัวนี้
อ๋อ ฮะ
เราส่งมานี่ ดี เอ ซี ครับ Digital to Analog Converter นะครับ
นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
ก็คือแปลงสัญญาณจากดิจิตอลที่เรารับจาก O!Play ให้เป็น Analog เพื่อส่งเข้าแอมป์นะครับอันนี้จาก
อ๋อ ครับ
ASUS Model เอ่อ Sonar Essence หนึ่งนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็แปลงสัญญาณ Analog เสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้แอมป์ตัวนี้ครับซึ่งเป็น Integrate Amp ของทาง Moon นะฮะ
อ๋อ
อันนี้ใช้มานานแล้วพอสมควรนะครับใช่ครับอันนี้ส่งวันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้ไปนี่ต่อ ครับ
Integrate Amp เราก็ขับออกลำโพงเลยจะต่อลำโพงตัวไหนก็ได้
ขับออกลำโพงต่อไป อืม
Channel หนึ่ง Channel สอง เราก็เลือกกันนะครับเพราะว่าอันนี้ผมต่อแอมป์ตัวเดียวแต่หลายลำโพงอยู่นะครับ
อ๋อหลายเซต อืม
ส่วนลำโพงอันนี้เป็นลำโพง Rogers นะครับซึ่ง
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ System นะครับอันนี้ผมไว้ฟังเพลงเฉยๆนะฮะ
เอาไว้ฟังเพลงเฉยๆ ดีมากเอ้ย
แล้วก็
แล้วนี่อะไรเนี่ย สายใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อสายอันนี้ก็จะเป็นสาย เอ ซี นะครับหรือว่าสายต่อไฟบ้านนั่นแหละฮะ
ครับ ทำไมมันใหญ่อย่างนั้นนะ
ก็คือเวลาเราเล่นเครื่องเสียงหรือว่าใช้แอมที่ก็ไม่ได้อยากจะพูดแต่ก็คือค่อนข้างมีราคาอะไรอย่างนี้เราก็
ครับ อ๋อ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 
อยากให้กระแสไฟที่มันจ่ายค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับเราก็ต้องใช้สายไฟที่มีคุณภาพอันนี้ผมใช้ของ
แม่ อื ม
Incredible นะครับ
ครับ แม่
ก็ต่อเข้าตัวแอมเลยนะครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยสงสัยไอ้เนี่ย
ครับผม
O!Play เครื่องนี้เลย
ครับ <coughs> O!Play เครื่องนี้สงสัยยังไงครับ
ใช้วิธีการเชื่อมต่อยังไง แล้วก็เนี่ยไอ้ external อีกสองตัวเนี่ยมันเป็นยังไงทำงานยังไงอะไรยังไง
ก็โดยที่เดิมๆนะครับ O-Play ที
ครับ
วี Pro ตัวนี้ผมซื้อมาตอนแรกผมก็ใช้แค่รีโมทธรรมดาทั่วไป
ก็ควบคุมธรรมดาทั่วไปอ่า
อ่าครับแต่ว่า ไปมาผมก็เริ่มศึกษามาเรื่องการเชื่อมต่อมันเข้าวงแลนนะครับต่อเข้า
ครับ
repeater แล้วก็เซตผ่านระบบ Wi-Fi นั่นเอง
ก็อ๋อสมมติว่าที่บ้านเรามีวงแลนอยู่หนึ่งวงหลายคนมีอยู่แล้ว
ซึ่งก็มีอยู่แล้วแทบจะทุกคนแล้วครับ
มีแน่นอนอยู่แล้วถ้าคนที่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็เชื่อมต่อตัวนี้ผ่านเข้าวงแลนของตัว
ใช่ครับ
ของบ้านเรา
ฟังก์ชันของมันก็ทั่วไปครับ เหมือนเอช
อืม
ที พี ซี เล่น เอ็ม พี สาม เล่น JPEG ดูรูป หรือว่าเล่นไฟล์ Matroska อะไรต่างๆ ซึ่ง ในที่นี้ผมใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับในการดูหนังซะมากกว่า
ครับ
กับเจ้าตัวนี้ใช้ดูหนังเป็นหลักนะฮะ
อืม อ๋อตัวนี้ใช้ดูหนังเป็นหลักครับ
ครับฮาร์ดดิสก์ที่ต่อก็สองลูกนี้
โอ้นี่มันธรรมดาเลยตัวนี้
ก็แน่นอนครับตัวนี้ก็ทำหน้าที่เขาทุกอย่างนะครับแทนที่
ครับ
เอช ที พี ซี ได้เลยนะฮะ
อืม
การเชื่อมต่อเราก็ สามารถเชื่อมต่อทางแบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อไฟล์ ที่เราสามารถควบคุมไฟล์ผ่านระบบ วงแลนนะครับ หรือว่าเราจะใช้พวก Wi-Fi นั่นแหละ ระบบ Wi-Fi เราควบคุมจากสมาร์ทโฟนหรืออะไรก็ได้ พี่อาจจะงงนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า
เนี่ยเริ่มงงแล้ว ก็คือ เราเชื่อมต่อไอ้เครื่องเนี้ย
ครับ
กับวงแลนของเรา
ครับ
ก็ control ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรืออื่นๆได้อ๋อ
อ่าใช่สไตล์นั้นครับ ทีนี้เจ้าตัวนี้ผมได้ตั้งมากับทีวีโอเค pause ไว้นะครับ S เอส สาม ผมอยู่ไหนผม
ฮะ โอ้โห
พอดีใช้เครื่องเซตไว้นะครับ
นี่นี่มันอะไรเยอะแยะนี่ใช้ทันเหรออิงเนี่ย
ก็เครื่องอื่นไว้รับเข้าโทรออกหลักๆ ก็ใช้ ตัวนี้ก็ไว้ ไลน์ WhatsApp Instagram ส่วน เอส สาม นี่ก็ไว้เรื่อง Multimedia นะครับ แล้วก็มี iPad ไว้เล่นเกมอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ
อ๋อ เนี่ย มันแน่นอนจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้
ดูนะครับ อันนี้คือ
ครับ
เราต่อจาก O!Play นะครับ ขึ้นมามันก็จะขึ้นไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ฝากวางหน่อยครับ
ครับอ๋อฝากวางนะครับ
โอเคนะครับ
ก็คือเนี่ย control O!Play ผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ผ่านผ่าน
อ่าใช่ครับคือ
เอส สาม ตัวนี้เลย
ที่ผมตอนแรกผมก็ไปซื้อมาผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพียงแค่ผมมันนอนอยู่ลุกไปลุกมาเบื่อ
ครับ เดี๋ยวรีโมทอันนู้นเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมเลือกไฟล์ผ่านมือถือเลย
อืม
ก็ work กว่านะมันสะดวกขึ้น
นี่คือจุดเด่นของ ชุด system วันนี้ที่เราเอามาพูดถึงวันนี้
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อ
อันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ
มา ครับอ่าไหนลองบอกดู
ครับผมก็เซตไว้กับตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy เอส สาม นะครับ
ก็คือที่บอกว่า control ผ่านสมาร์ทโฟนก็จะผ่านตัวนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับที่จริงจะเป็น
อืม
iOS ก็ได้เพราะเมื่อกี้ iPhone กับ iPad ก็ได้เหมือนกันแต่ผมเพิ่ง
ครับทีนี้หลักการทำงานก่อนที่เราจะ control ต้องทำยังไงบ้าง
แล้วก็ setup กับเจ้าตัว O!Play นะครับให้มันเข้าวงแลนซึ่งเขาก็มีโปรแกรมการใช้งานของเขาไม่ยากอยู่แล้ว
ครับ
กดติดตั้งไม่ยากนะครับ
อืม
แล้วก็ลงแอปไว้ใน Android นะฮะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต่อ Wi-Fi นะครับ จากเจ้าตัว Android จากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่ว่า Android หรือ iPhone เข้ากับเจ้าตัวเราเตอร์ที่เราได้ setup วงแลนไว้นั่นแหละครับ
อ๋อก็ไม่ยาก
ทีนี้ใครจะเข้ามาเราก็แค่เปิด
ครับ
Wi-Fi ปุ๊บ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ
ปุ๊บ ก็คือวงเรียนวงเดียวกันกับตัว O!Play เมื่อสักครู่นี้
คือเข้าวงแลนไปแล้วนะฮะ
ครับอ่า
ทีนี้โปรแกรมที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเป็นคือโปรแกรมที่รองรับการใช้
ทีนี้ ครับ
ยู พี เอ็น พี
ครับ
แต่อันนี้จะเป็นโปรแกรมชื่อนี่ครับ ดี เค นะครับ ดี เค Player
ครับ
ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ
กดเข้าไปปุ๊บทีนี้
นี่คือที่ใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราติดตั้ง device อะไรไว้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ
จะขึ้นหมดเลยใช่ไหมฮะ
ในที่นี้ O!Play นะครับ O!Play ที วี Pro นะครับ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วอ่า
ที่ผมตั้งไว้ในวงแลนนะครับ
ครับ
ก็กดเข้าไป
เพราะว่าเราเราจะใช้ตัว O!Play อ่าเราก็กดเข้าไปที่
ส่วนไฟล์ทั้งหมดที่ขึ้นมาตรงเนี้ยก็จะเห็นว่ามีให้เลือก
O-Play ครับ
drive นะครับ เป็น drive กี่กี่กี่ drive ที่ผมเสียบไว้นั่นแหละคือ hard disk ทั้งหมดนั่นแหละครับ
อ๋อคือฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดที่เราเสียบไว้กับ O!Play เนี่ย
มี drive อ่าครับ drive E drive D drive E drive D นี่มันจะอยู่ในตัว docking มากกว่านะครับส่วนของผมต่อ
ครับ
ยู เอส บี ไว้คือไฟล์หนังที่ผมอยู่นี้ครับ ยู เอสบี
อืม
อันที่ช่องที่สามครับก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ซึ่งก็เป็นชื่อไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ที่ผมต่อกับ
อ๋อ
ยู เอส บี ช่องที่สามของ
ครับ
O!Play เมื่อกี้อยู่
ก็คืออันเนี้ยมันจะสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถดูได้เลยว่าหนังเรื่องไหนใช่ไหม
เราจะเล่นอันไหนเราก็ดูตรงนี้นะครับ
จะเล่นอันไหนเรา
ไม่ต้องไปดูตัว O!Play นะฮะ ไม่ต้องดูทีวีนะครับดูมือถือเลย
อ๋อคือมันสะดวกกว่าการใช้รีโมทคอนโทรลได้แน่นอน
สมมุติอ่ะแม่อยากจะดูเราก็อยู่ที่อื่น ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวเปิดให้
ครับ
เรากดในห้องน้ำมาเลย ส่งผ่านสัญญาณ Wi-Fi
กดในห้องน้ำเลยทีเดียว
ที่ไหนก็ได้ครับ
เพราะว่าเราเห็นใช่ไหมว่ามันมี
พอเราเห็นว่าจะดูเรื่องอะไรไงฮะเราก็กดผ่านวงแลนนะครับ
อืม
สมมุติอันนี้
อยู่ในลูกไหนเราสามารถจัดการกับมันได้ง่าย
ผมก็ดูนะครับ อันนี้ Joyful Noise หนึ่งพันแปดสิบ
ครับ
พี นะครับก็กดไปฟึบ
ครับ
add to playlist นะฮะ นี่ add ไปแล้วนะครับ
ครับ
ดูใน playlist
อ๋อต้อง add to playlist ก่อนใช่ไหมครับ
ก็ playlist ก็เข้าไป O!Play นะครับ
ปุ๊บ นี่ก็จะเจอ
ก็จะเจอไฟล์นะครับ
เจอปุ๊บเราก็กด play เลย
กด play ไปนะครับฟึบขณะนี้มันก็โหลดขึ้นจอใหญ่นะครับ
นี่มาแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้โหมันสะดวกอย่างนี้นี่เอง
ครับใช้งานง่ายครับ เพราะว่าปกติผมก็ ต้องหารีโมทหานู่นหานี่ แต่ว่าอันนี้ผมใช้เครื่องเดียวคุมหมดเลยทั้ง
แน่นอนอ่ะคือควบคุมอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเงี้ยรีโมทไม่ต่ำกว่า
ครับ
สี่ห้า อันแน่นอน
ครับก็ทั้งทั้งเพลงทั้ง อะไรทุกอย่างนะครับ มันก็ปรับได้หมดปรับ ปรับเสียงตรงนี้นี่นะฮะอย่างที่เห็น
ได้หมดเลย
นะครับ แต่ปกติผมแนะนำให้ปรับที่แอมมากกว่า เพราะถ้าเราต่อ
อ่า
integrate amp ไว้นะครับ
ครับ
จะปรับเสียงมาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ
ก็ control ผ่านสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ได้เลย
อันนี้เราก็ตั้ง setting ได้เลยนะครับตั้งได้ทุกอย่างเลือกทรงเลือกซับก็ทำในนี้นะครับ
ครับ อืม
ค่อนข้างง่ายนะฮะ
ก็เสมือนว่าเราใช้มันเป็นรีโมทคอนโทรลเลย
ใช่ครับ แต่ว่าเอาเอาไม่เหมือนรีโมทคอนโทรลดีกว่า เหมือนว่าเราใช้มันเป็น O!Play เลยดีกว่า
อ่า
O!Play ไม่ต้องไปสนใจมาละ ตอนนี้เราใช้อันนี้
ครับ ครับ
ขอรีเสียงก่อนนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับไฟล์จะเป็นไฟล์
นี่ ครับ
Mastoka เอ็ม เค วี หรือว่าเจ้าพวกไฟล์ได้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 ทุกไฟล์นะครับจะจริงจะเถื่อนก็ได้หมดแต่ว่าผมก็แนะนำให้ใช้ของถูกลิขสิทธิ์มากกว่า
ได้หมดเลยใช่ไหมครับ อืม
เพราะว่า
ครับ
ไฟล์ถูกลิขสิทธิ์ก็น่าจะมีบั๊กน้อยกว่า มีปัญหาแบบภาพกระตุกหรือว่าภาพกลายเป็นขี้เกลืออะไรอย่างนี้น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
สำหรับแผ่นแท้นะครับ
อืม
แต่ว่าเราก็หาตัวต่อ ดี วี ดี ต่อ Blu-ray ของเสียบก็ O!Play เพื่อเล่นแผ่นแท้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวนี้
ครับ ก็สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีชุด
ครับ
Multimedia ทั้งหลายอยู่ในบ้านแบบเนี้ย
อ่าครับ
หลายคนต้องรีโมท สี่ห้า อันบางทีกดผิดกดถูกบ้าง แค่คุณมีสมาร์ทโฟนนะครับ
อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS
อ่าได้หมดนะครับ
ลงแอปเชื่อมต่อกับวงแลนเมื่อ
หรือไม่แน่ว่าค่ายอื่นอาจจะได้ด้วยแต่ว่าผมพอดีมีอยู่แค่สองค่ายนี้นะครับที่ใช้งานอยู่นะครับ
ตอน ครับ อ่า ใช่ ก็สามารถ control ได้อย่างสบายแล้วก็ง่ายดายสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ง่ายได้นะครับ
ก็ไปลองลองกันดู
จากที่ไหนก็ได้ในบ้านนะครับที่ขอให้มีสัญญาณ Wi-Fi ไปถึงนะฮะ
ครับ
ครับก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ
คือมีแค่นี้ใช่ไหมครับ นี่
แค่นี้แหละ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นชุด System Multimedia ที่อยู่ในห้องนอนนะครับ
ครับผม ครับ
สามารถ control ได้ง่าย จัดการได้ง่าย เหมือนที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เพียงแค่คุณมี O!Play เครื่องนี้
ครับ
มีชุด Network
ครับ
นะครับ วงแลนในบ้านเรา
ยี่ห้ออะไรก็ได้อันนั้นครับผม
อ่า แล้วก็ทีวี โทรศัพท์สมาร์ทโฟน แค่นี้ก็สามารถจัดการ
ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าทีวีเราจะต้องเป็นทีวี
ต่างๆได้ง่ายแล้ว จะต้อง
เอช ดีเอ็มไอหรือว่าอะไรนะครับเราใช้เป็นสาย
ใหญ่ขนาดนี้ อืม
เอ วี ก็ได้หรือว่าต่อจอแก้วอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ ที่สำคัญเราเชื่อมต่อตัว O!Play เข้ากับ Network
อ่าครับ
แล้วก็ control ผ่านสมาร์ทโฟน แค่นี้เองนะครับก็ลอง
สมาร์ทโฟนก็ต้องลองดูแต่ละโปรแกรมอีกทีนะครับไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ก็ไปลองกันดู เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านน่าจะทำกันได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้ามีชุดเครื่องเสียงเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
ไม่ยากครับอันนี้ setup ง่ายนะครับ
ก็จะเพิ่มอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงเพิ่มยิ่งขึ้น
ครับผม
อ่าวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณน้องอิงมากเลยครับที่พาผมมาเห็นชุดอลังการขนาดนี้
ครับไม่เป็นไรครับ ตามสบายครับตามสบายเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอดื่มด่ำกับบรรยากาศเนี่ยห้อง home theater ขนาดนี้สักหน่อยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่เทปหน้าดีกว่า วันนี้ลาไปก่อน
ครับลากันก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ